แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการผ่าข้างไอ้ฝานบวบหรือว่าฝานทำแบบลิ้ม ทำยอด อันนี้พันแฮะมันจะยะผมทำยอดมายาวอยู่ เมื่อเช้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าตายอดนะที่เราจะมาเสียบนะ คือตามันออกคือสุดท้ายจะมียอดอยู่หนึ่งอันนะอันนี้เขาเรียกตายอด แต่ที่เขาที่ผมบอกตาอั้นตาอั้นก็คือตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็นกิ่งแก่มันจะอยู่อย่างนี้ไงถ้าประมาณนี้นะนี่ตายอดอันนี้เขาเรียกตากลางตรงนี้นี่เป็นตาอั้นตาอั้นก็คือตาที่อยู่ข้างล่างนะเห็นไหมยอดมันจะไปหมด พวกนี้เวลาถ้าเราเสียบติดแล้วไปปลูกอันนี้จะโตไว แต่ตานี้เขาจะไม่นิยมขายเพราะถ้าตัดตานี้อีกสองตามจะเสียใช่ไหมอันนี้มันยอดละสิบบาทอันนี้ยอดละยี่สิบถึงไม่มีคนขายที่ผมบอกเนี่ย เนี่ยถ้าเวลาไปเสียบที่กลางแปลงเนี่ยต้องใช้ตาแบบนี้นะตาแบบนี้ไปเสียบ ต้นตอแข็งแรงกว่า มันแก่กว่าเยอะต้นนี้ไปเสียบตรงนี้มันจะสู้อันนั้นไม่ไหวมันมีโอกาสที่ติดมันจะยากถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับแต่ถ้าต้นเล็กใช้อย่างนี้ได้อ่า ผมจะใช้อะไรดี เนี่ยเดี๋ยวกลัวเขาเสียไม่ได้เอาผมเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ เพราะสังเกตไหมบางทีเราไปหาต้นตอกับ ตาเนี่ยครับถ้าเราไม่มีต้น พันธุ์ดีพอเนี่ยเราจะหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเสียบให้เป็นไอ้กิ่งนี้มันจะใหญ่กว่านี้สังเกตไหมครับ ตรงนี้แล้วแต่เรากำหนดว่าจะไว้เท่าไหร่เราดูลักษณะต้นอยู่ตำแหน่งไหนจะดีที่สุดอันนี้เมื่อกี้ผมตัดนั้นไป
ต้นตอมันเล็กกว่า
อันนี้ถ้าอันนี้มันใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่า
ครับ ทุกอย่างต้องผ่านการฆ่าเชื้อก่อนนะครับนี่ผมใช้แอลกอฮอล์นะมือเมื่อกี้เราก็เช็ดมีดเห็นไหมเราฝานเมื่อกี้นิดเดียวนะครับคราบดำติดแล้ว ไอ้ดำๆนี่ถ้าไปติดที่แผลมันจะไม่ติดเลย มันค่อนข้างจะพิถีพิถันทำไมเขาเสียบอะโวคาโดแล้วมันถึงไม่ประสบผลสำเร็จก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเช็ดอยู่ตลอดจริงๆต้องผ้าผ้าชุบแอลกอฮอล์ไว้นะ
哦，
นะแล้วถูออก
这是呗，那那些就是我些。
我那边你这边这边。
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเสียบลักษณะต้นมันจะใกล้เคียงอยู่เนาะ อันนี้สอนอีกวิธีหนึ่ง เขาเรียกว่าวิธีฝานฝานบวบนะครับหรือ ผ่ารีบมา
มีถุงอ่ะ
ประมาณนี้
ทำไม
นี่เนาะมันยาวเห็นไหม ลักษณะแผลนะครับมันจะตรงเลยมันจะไม่เบี้ยวไม่งอนะครับเราทำได้ก่อนเดี๋ยวลองทำดูเนาะ
มันจะเสีย
หลังจากนั้นตัวนี้เราก็ผ่าเหมือนกันครับ
มันจะเสียแล้วก็กลัว
พยายามให้น้อยครั้งที่สุด อันนี้อันนี้ทำต่อหน้าผมเลยมันค่อนข้างจะเก่งหน่อยปกติทำแล้วมันจะต้องให้เสร็จเลยทีเดียว
เรียกคนเยอะ
ครับ จากนั้นอันนี้ก็เหมือนกันแผลนี่เราต้องให้ตรงนะครับลักษณะแผลจะตรงเลยเหมือนไม้บรรทัดขีดนะ เสร็จแล้วเราเอามาทาบอันนี้ให้ทาบให้ตรงด้านใดด้านหนึ่ง นะเพราะเพราะถ้าต้นต้นมันเท่ากันโอเคเป๊ะได้แต่นี่นี่ใหญ่กว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาทาบด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แผลตัวท้ายนี่ให้ติดนี่ก็ได้แผลตัวนี้อย่าให้เลยมากกว่าตัวนี้ นะพันดีนะถ้าตัวนี้ถ้าเลยมาหน่อยเนี่ยโอกาสติดมันก็ติดเชื้อจะเยอะกว่า นะครับ แล้วก็วาง ทาบไปเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ ให้ถูกด้านใดด้านด้าน อันนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหม ไอ้ไอ้ต้นนี้เกินไม่เป็นไรนะครับแต่จริงๆถ้าให้เป๊ะเนี่ยมันต้องพอดีกันหมด เทปพันอีกอันหนึ่งอยู่ไหนครับอันน้อยมีไหม
แสดงว่าต้องเอาเมียมาช่วยเป็น
ฮะ
งานคนเดียวมันได้
เจอคนเดียว
เมียเมียไม่ต้องช่วย เมียอยู่นี่รำคาญ มันต้องใช้สมาธิเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็พันตอนนี้พันให้ติดก่อน อันนี้อันนี้ อันนี้มันอยู่ที่เทคนิคนะครับวิธีพันนี่ต้องฝึกประมาณอาทิตย์หนึ่งจะพันได้เหมือนผมอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะพันได้นะครับนี่เนาะเราพันเลย เราพันขึ้น อันนี้เนื่องจากเทปมันมันมันจะเหนียวอยู่ในตัวนะครับ ก็สามารถเราติดได้เลยไม่ไม่ต้องไปพันติดเหมือนเขา แค่นี้มันก็ไม่หลุดแล้วนี่นะครับ จากนั้นผมจะใช้ช้อนไอ้ถุงช้อน ปกติต้องใช้พาราฟีนเนาะตัวนี้นะที่ผมต้องพันนะพันพันพันเสร็จหรือไม่ก็ต้องเอาถุงมาคลุมถุงใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ผมไม่ไม่ใช้ละตอนนี้คือมันจะไวที่สุดคือใช้ถุงตัวนี้ครอบไปเลยบางคนเขาจะใช้ถุงที่มีซิปอ่ะ ถ้าต่ำๆนะใส่แล้วซิปปิดแต่ผมใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ
กันน้ำ
การเนี่ยไม่ให้ความชื้นมันระเหยออกจากนี้นะแค่นี้เอง ไว้ที่ร่มมันไปนะครับประมาณเดือนหนึ่งจะแตกแล้ว ถ้าเป็นตาอั้นนะแต่ถ้าเป็นตายอด ตายอดประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะแตกแต่ต้องดูด้วยตาอย่างนี้แหลมๆนี่จะไม่นิยมใช้นะครับ อะโวคาโดเขาจะเสียบยอดได้ผลผลเยอะที่สุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาสองเดือนนี้
กลัวมันเสีย
ถึงมกราเพราะว่ายอดพันธุ์ดีช่วงนี้มันจะออกตามจะสมบูรณ์เต็มที่
เอา
แล้วความชื้นในอากาศก็ไม่ค่อยมีอากาศก็เย็นความร้อนก็ไม่สูงครับ
ช่วง ช่วงปลายฝน ปลายฝนต้นหนาวเนาะ
และ ครับผมอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงพฤษภาพฤษภาก่อนที่มันจะแตกยอดช่วงหนึ่งช่วงช่วงนั้นตามันจะอั้นนะครับ ตามันจะออกกลมๆเลยเอออย่างเงี้ย เนี้ยครับตากลมๆอย่างเงี้ยนะเหมือนหัวไม่ขีด อย่างนี้จะแตกไวแต่ถ้าอย่างนี้จะใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะแตกที่แหลมๆนี่นะครับนี่แสดงว่าตาไม่สมบูรณ์แต่ผมจะไปใช้ตาข้างล่างพวกนี้มันจะมีตาหมด นะครับอันนี้ผมก็จะตัดทิ้งเลยจะไม่ดีไม่ใช้ อันนี้วิธีที่หนึ่ง อะโวคาโดถ้าใครเป็นมืออาชีพเสียบยอดนะครับอย่างนี้จะมีโอกาสติด สูงที่สุด หน่อผ่ากลางยังน้อย อันนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผ่ากลาง
ครับผมเนี่ยต้นนี้ปกติผมขายอยู่ที่สามสิบ สามห้าเนาะต้นนี้นะครับ ถ้าผมเอายอดพันธุ์ดีเนี่ยไปเสียบในแปลงโดยที่ไม่ต้องออกพื้นที่วันหนึ่งผมทำได้ประมาณสองร้อยต้น เสียบถ้าติดผมขายอยู่ที่ร้อยห้าสิบเนาะ
อันนี้ไม่
คิดดูว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขนาดไหน
อัน
อันนี้แฮป
แฮป
อันนี้แฮปครับตัวนี้เสียบให้ในเป็นแฮป
อันนี้กระดาษกาวได้ไหม
อันนี้เทป
เทปกาวได้ไหมไม่ได้
เทปกาวไม่ได้ครับมันจะเป็นเทปเฉพาะ
เทปเฉพาะของมัน
เนาะ